เรียบ เอ้า
ครับขณะนี้นะฮะกองลูกเสือเกียรติยศนะฮะจากโรงเรียนถาวรวิทยา อำเภอ ครับขณะนี้ธงลูกเสือประจำจังหวัดชัยนาทนะฮะโดยการอัญเชิญของ
เรียน ท่านวิษณุ วิทยาวราวัฒน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดจนผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และพี่น้องลูกเสือเนตรนารีทุกคน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาได้ให้เกียรติลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ที่องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือขึ้น โดยมีหน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัดสมควรแล้ว กระผม ใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานและยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยขอเรียนเชิญ นางวีนัทเปรมท่านดรจำเนียรพจน์ประเสริฐ ผู้ทรงคุณวุฒิทางการลูกเสือ สิบแปด ของจังหวัดชัยนาทเป็นลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ลำดับดังนี้นะคะ ตัวแทนศูนย์ประสานงานทางการศึกษาเมือง ลำดับที่สองศูนย์ประสานงานทางการศูนย์ประสานงานทางการศึกษามโนรม หกศูนย์ประสานงานทางการศึกษา สิบเอ็ดศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง งานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท
ศาสนาบทของลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นแสดงรหัส ด้วยเกียรติของข้า ทุกเมื่อ
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้อสาม
ทานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนื่องในคล้ายสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เวียนมาบรรจบ อีกวาระหนึ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทาน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน กิจการลูกเสือได้เจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ กิจการลูกเสือเป็นสื่อสำคัญในการที่จะจัดระเบียบวินัย ฝึกคนให้เป็นคนกล้า อดทน บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อที่มารวมชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ จงภูมิใจว่า ท่านได้เป็นผู้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้พี่น้องลูกเสือขออำนวยพรให้กิจการลูกเสือจังหวัดชัยนาท จงเจริญก้าวหน้า
ปัทยา พุทธ เรียบ อาวุธ
ท่านชัยมงคลเกิดแก้วนะครับลูกเสือสามัญ ท่านผอ.รำเกียรติศักดิ์ประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่านะครับแล้วก็ท่านคมสันกระดองเดชนะครับผสมก็ได้รับเกียรติจากกสลนะครับ จังหวัดชัยนาทเรานะครับ
ท่านผู้อำนวยการมิ่งขวัญและโรงเรียนวัดไผ่โพทองท่านผู้อำนวยการเจริญรัตน์โภคสวัสดิ์ค่ะ การเจษฎาบดินทร์จำบุญสองโรงเรียนวัดฝางท่านผู้อำนวยการดรัสวัฒน์เจนวิทย์การและโรงไป จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบหก นะคะ ในลำดับต่อไป กองลูกเสือ สามัญผู้อำนวยการลำเจียกสารประเสริฐโรงเรียนวัดสนามชัยท่านผู้อำนวยการอัคราปินรานโรงเรียนวัดหนองแขมท่านผู้อำนวยการนารายณ์ทัพบุรีโรงเรียนวัดพร้าวท่านผอแจ้งเป็นผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนนะคะวันนี้ได้นำลูกเสือมาเข้าร่วมพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติด้วยค่ะ และจากศูนย์สรรคบุรีหนึ่งค่ะ โรงเรียนชุมชนวัดมาติการาม ขุดปิ่นและโรงเรียนวัดเด่นใหญ่ท่านนวพัฒน์พุ่มสละนะคะ โดยมีท่านสมพรพ่วงพันธ์เป็นหัวหน้าศูนย์ประสานงานค่ะ เป็นหัวหน้าศูนย์ประสานงานนะคะ จะประกอบด้วย โรงเรียนอนุบาลสัพยานะคะ ท่านผู้อำนวยการวรรณพัฒน์โมทิม และโรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยา ท่านผู้อำนวยการนิตินิยมสินชาก็กองลูกเสือ เนตรนารีสามัญนะคะ โรงเรียนชัยนาทพิทยาคมค่ะ ลำดับที่สองการนภัสวรรณ แจ้งแสงนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารส่วนจังหวัดชัยนาท โดยมีท่านผู้อำนวยการอภิรักษ์อุดใจ ได้นำกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่เข้าร่วมพิธี ทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามเนื่องในวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติเช่นเดียวกันค่ะ ศูนย์ประสานงานทางการศึกษาเมืองชัยนาทหนึ่งนะคะ จากกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จากโรงเรียนชุมชนวัดบางเคียนท่าน ในลำดับต่อไปที่กำลังจะผ่านท่านประธานนะคะ จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบเจ็ด นะคะ และในลำดับต่อไปถือว่าเป็นลูกเสือนะคะสำหรับ เพราะว่าเราจะมีแค่ปีละ
ที่ หนึ่งครั้งเท่านั้น
ครั้ง ปีละครั้งเท่านั้น
นะฮะ ครับ แต่วันนี้จะเห็นว่ามีลูกเสือที่พันผ้าผูกคอสีเหลืองนะฮะก็จะเป็นกองลูกเสือจิตอาสาพระราชทานนะฮะที่ได้ผ่านการอบรม ของจังหวัดชัยนาทเรา
ค่ะ
นะฮะไปหลายพันคนด้วยกันนะฮะมี
และกองสำคัญนะคะ ซึ่งเป็นกองลูกเสือพิเศษนะคะ ได้แก่กองลูกเสือจิตอาสาพระราชทานจากรถศรีวิชัยค่ะ
ครับวันนี้เป็นหน่วยลูกเสือจิตอาสาจากโรงเรียนวัดศรีวิชัยกับโรงเรียนวัด
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีวิชัยได้แก่คุณปรางกมลร้อจงเฮงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพญาตากได้แก่คุณรุญญนีศรีภูธรนะคะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการลูกเสือจิตอาสาของแต่ละโรงเรียนค่ะ
ครับ ฮัลโหลฮัลโหลขณะนี้นะฮะกองลูกเสือนะฮะ และเนตรนารีนะครับได้เดินทางผ่านท่านประธานในพิธี